อ้าวละครับคนดูก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผม SUMMER นะครับวันนี้พี่ก็จะมา สอนลง BlueStacks นะครับ RUOK นะครับเหมือนเดิมนะครับ
แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ฝากคนดูนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50 ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถึงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยครับคุณดูนะ
สายฟรีเดี๋ยวเราไปโหลดกันเลยดีกว่าครับคนดู เดี๋ยวลิงก์นี้พี่ก็จะทิ้งไว้ ลิงก์ดิสนะครับเป็นดิส RUOK นะคนดูผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่เข้ามาโหลดก็ เข้ามาโหลดกันได้เลยนะครับคนดูนะเข้ามาถึงรับยศอันเรียบร้อยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกหน้านี้นะครับ แล้วก็จิ้มมาไหนก็ได้เนี่ยหนึ่งอันสองอันแล้วเนี่ยสามารถจิ้มได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็กดดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันนะครับโหลดเสร็จแล้วนะครับคุณดูนะเอาละครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ได้เป็นไฟล์แบบนี้มานะครับ คุณดูนะ ให้ทำการนะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ run admin นะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ ปึ๊บทำขึ้นหน้านี้มานะครับคุณดูให้กดตรงนี้ กดแล้วก็กด run นะครับ advance ไป ปึ๊บนะครับ ให้เรากด yes ไปต่อเลยนะครับ คุณดู โอเค พอขึ้นหน้านี้เสร็จนะครับให้ทำการกด next กดลุยต่อได้เลยนะครับคุณดู แล้วก็รอ BlueStacks มันแตกไฟล์แล้วก็เปิดตัวเกมไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ขึ้นหน้านี้เรากดลุยต่อเลยนะครับ แล้วก็กด yes ไป หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าตัวเกมมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น BlueStacks นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชัน Blue ตัวไหนนะที่เขาเอามาแต่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว Free Fire ก็จะเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว P64 ด้วยเดี๋ยวผมเช็คให้ดู นี่นะครับ ก็เป็น RUOK ที่เขาแต่งออกมาแล้วนะครับ เป็น P64 เดี๋ยวเรามาทำการเข้าตัวเกมเลยดีกว่านะครับ เอาละครับคุณดูวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Free Fire เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ถามว่า เฟรมมันน้อยไปเปล่าก็อยู่ที่สเปคคอมแล้วด้วยนะครับคุณดูนะ ก็บอกเหมือนเดิมนะ ถ้าคอมแรงก็ลื่นมีชัยกว่าครึ่งนะครับ ในส่วนของตอนนี้เราก็วัดเฟรมได้นะ ก็วัดจากหน้าล็อบบี้แล้วกัน ก็อยู่ประมาณ200กว่านะครับ เพราะว่าเราจะวัดจากหน้าที่ไม่แสดงผลอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่โซนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมขอโหลดปืนแป๊บนึง มันจะมีให้โหลดอาวุธอยู่ ปึ๊บนะฮะพอเราเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปุ่ม อันนี้เดี๋ยวผมปรับปุ่มนิดนึง เฮ้ยมันเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ เออเพิ่งเข้ามา ว่ามันมีให้ใช้หนึ่งอันเหรอ เดี๋ยวก่อน ปุ่มนะครับ นี่เลย ตอนแรกมันยังไม่มีปุ่มอะไรนะคุณดูนะ ปรับเป็น standard นะครับ แล้วเราก็ตั้งได้นะ แต่ผมมามีอยู่แล้วนะครับ แล้วใครอยากได้ปุ่มผมนะคุณดู Discord ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ รับยศเสร็จนะครับ คุณดู กดห้องรับยศนะครับ ตรงนี้1ทีนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรให้ยืนยันอีเมลยืนยันเบอร์ก็ยืนยันเรียบร้อยนะครับ คนดูเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาที่แจกปุ่มฟรีตัวนี้นะครับกดเข้าไป ปุ๊บก็จะมีคลิปอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม RUOK นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มผมนะครับแล้วโหลดไปได้เลยครับโหลดไปเสร็จปุ๊บ วิธีปุ่มเข้ายังไงนะครับ โหลดเสร็จปุ๊บให้เรากดนี่ ลูกศรชี้ลง import นะครับ import คือปุ่มเข้านะครับ export คือปุ่มออกนะครับ กด import นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาปุ่มที่เราลงเอาไว้นะครับ ผมที่ผมไว้ตรงนี้ปุ๊บ นี่เราก็ลากมา เราจะเอากี่อันแล้วก็เอามา ผมเอามาเลย กดปุ๊บเข้ามาครับ เราก็เลือกใช้ได้เลย เนี่ย ก็จะมีหลายอันมากนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้แล้วผมใช้อันไหนบ้าง เพราะยังไม่ได้หาตั้งค่าใหม่เลยไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเป็นปุ่มแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้เราปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ก็ถามว่า ลื่นไหม ก็แผ่นนี้ก็อาจจะมี แหลกบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นแพท X กับนารูโตะซึ่งแอนิเมชันมันจะ เยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ตั้งค่าผมก็ไม่ได้ยิงคมอะไรขนาดแบบเหมือนยุคสมัยเนี่ยผมเห็นแต่ละคนยิงกันแบบปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะ ยิงกันแบบโหดเกินแต่ละคนอ่ะ แบบผมเห็นแบบปั้งแบบเหมือนจับวางอ่ะ โคตรคมอ่ะแต่ละคนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฟรมตอนที่ผมอัดคลิปไปด้วยนะคนดูนะ แต่ถ้าไม่อัดคลิปก็จะเฟรมเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ชุดที่ผมใส่ด้วยนะครับแอนิเมชันนะครับแต่ละอย่างมันมีผลหมดเลยนะครับ อย่างนี้ผมไปใส่ชุดที่ เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ได้แบบเนี้ยหรือว่าบางคนอ่ะ อาจจะไม่ได้เล่นแบบภาพขั้นสูงอ่ะ อย่างเช่นผมอ่ะไม่ได้เล่นภาพขั้นสูงตลอดนะ อาจจะเล่นราบลื่นก็ได้ ถ้าราบลื่นเฟรมก็เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเป็นบางคนคมๆบางทีเขาก็แบบไม่ได้มีคอมแรงอะเนาะอันนี้ผมเข้าใจ ซึ่งผมก็ คอมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นกลางๆนะครับกึ่งไป ทางฝั่งไม่นี่เลยนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เฟรมก็อยู่ประมาณ100กว่า จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ วิธีจูนครับ เดี๋ยวผมพามานะครับขั้นแรกเลยนะครับ เรามาที่NVIDIA Control Panel นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแป๊บนึง ถ้าขึ้นหน้านี้มาไม่ต้องตกใจนะ ให้เราเลือกเป็น เดี๋ยวตัวนี้ไว้สุดท้ายเพื่อนเลย เราไปที่ Manager 3D Setting นะครับ อย่างแรกเลยมาที่เราจะเซตแค่โปรแกรมนะครับ เราจะไม่เซตทั้งหมดนะเราไม่เซต all นะครับ รอมันสักครู่นะครับ หรือไม่เราจะกด add ตรงนี้เลยก็ได้นะ ขึ้นหน้านี้มาแล้วเรากด add เลย ปึ๊บนะครับ เราเลือกมาที่ BlueStacks ตัวนี้ปึ๊บ กด add เข้าไป ปึ๊บนะครับ เลือกตรงนี้นะครับเป็น High Performance นะครับ Nvidia นะครับ ตัวนี้ นะครับจากนั้นเลื่อนลงมา ตัวนี้ใครคอมแรงปรับ Ultra ไปเลย ไม่แรงปรับ อันนี้ <laughs> แล้วก็ตรง OpenGL นะครับ ปรับเป็น Performance นะครับปรับตรงนี้เป็นการ์ดจอเรานะครับ ตัว GPU ปรับการ์ดจอ อันนี้ก็ปรับอย่างนี้เลยนะครับ ตัว VSync ปรับเป็น off นะครับ ตรงนี้ก็ปรับแบบนี้ไป อ่ะอันนี้เป็น off ไป แต่จริงไอ้ตัว Low Latency ตัวเนี้ย จริงๆใครคอมแรงจริงปรับเป็น Ultra ไปเลย แต่ถ้าใครคอมไม่แรงมันจะ กระตุกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด apply ไป เวลาปรับเสร็จแล้ว apply เสร็จปุ๊บ รอสักครู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น แบบนี้แล้วนะโปรแกรมมัน พอมันเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ กลับมาที่ตัวบนนะครับ ตัวเดิม ตัวนี้มันจะกลับมาค่ากลางนะครับ ค่ากลางซึ่งมันจะเป็นแบบไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับ ปรับเป็นที่3นะครับ ปรับเป็นถ้าใครอยากภาพสวยก็ปรับเป็นในนี้ไป ใครอยากเลื่อนก็ปรับเป็นซ้ายสุดไป performance กด apply นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปปรับใน Manager 3D Setting แล้วอะไอตัวเนี้ยมันจะกลับเป็นค่ากลางนะครับ เสร็จแล้วกากบาทได้เลย แล้วก็ในส่วนของตั้งค่าใน Blue นะครับ ปรับ4 core นะครับ แรมปรับเป็น8จริงๆผมปรับได้สูงสุดกว่านี้นะ12นะ เพราะแรมผมเครื่องผม32นะครับ จอ Full HD ไป แต่ใครอยากภาพส่วนก็ปรับ 2K ไปนะครับ ใครอยากแบบ ดึงหัวคมๆนะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้กำหนดเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ไปนะครับ ใครปรับไม่ได้ก็ปรับเป็นฮาร์ดแวร์ไปไม่เป็นไรนะ ใครการ์ดจอแรงอยู่แล้วไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า ตัวเกมมันกิน CPU เป็นหลักนะครับ การ์ดจอก็มีผลบ้าง นะครับ ช่วยพยุงกัน จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตั้งค่านะครับ ตอนนี้เล่นเป็นบิตอะไรอยู่วะ ตัวนี้ก็จะเป็นบิต 23,000นะครับ 058 ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยวันนี้ปรับเป็น 2 ไป แล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึง เหมือนเดิมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนดูสำหรับตัวเกมนะครับ ของ BlueStacks X RUOK นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา ดูในส่วนของเจ้าตัว มาดาระนะครับ ผมขออนุญาตมาสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ภายในคลิปเดียวคลิปนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดในส่วนของมาดาระนะครับคุณดูเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มกันดูนะครับ ว่ามันจะออกกี่เพชรนะครับ ปึ้งปึ้ง ปึ๊บ ได้มา20โทเค็นนะครับ พอดีเพิ่งได้เพชรมา เอ้ยเพิ่งได้เพชรอะไร เพิ่งได้เพชรมา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้ยได้อะไรมาไม่รู้ ใช้250นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยออก100เลยเหรอรอบนี้ ว้ายครบแล้วนี่หว่า มาคนดูผมได้ชุดมาแล้วไม่แพงนะคนดู ถ้าเราแบบทำให้มันออก100อ่ะมันไม่แพงนะ เปิดไปเลย ตึงๆฮะทุกคน แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะกระเป๋าเหรอ จริงๆก็อยากเก็บอ่ะเอาสักอันนี้ มา อันนี้ยังไม่ได้สุ่มเลย ยังไงวะเก็บเพชรไว้หน่อยแล้วกว่าเดี๋ยวจะไม่มีเพชรใช้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดมาดาระก็จะแบบนี้เลย นี่เท่ๆตึงๆนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ใครอยากเห็นมาดาระนะครับแต่งชุดเป็น <laughs> อะไรวะ นี่ไหนวะ นี่เลยหมู่บ้านนินจา นี่เราก็มาลองมาแต่งกันได้นะ แต่จริงอ่ะเดี๋ยวผมขอไปใส่เจ้าซาสึเกะดีกว่าอุ้ย ซาสึเกะก็เท่นะ สองชุดก่อน แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะทุกคนก็อย่าลืมไปหาเล่นกันนะ นี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ เย่นินจา นินจา จองได้4ตัวแล้วได้ท่าด้วย ปึ๊บ มาว่ะ สมใส่เลยท่าใหม่ ตึงๆฮะคนดูได้4หน่อแล้ว อุ้ยมีท่าตรงนี้ด้วยเนาะอ๋อมันปรับใหม่มา นี่โคตรเท่ นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตเลย ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณดูนะใครชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ SUMMER Gamer ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้มาเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูใหม่นะครับ See you again ครับผมทุกคนไว้เจอกันครับ